โอ้โหตัวแรกเนาะตัวแรกแล้วตัวแรกแล้วยั่ใส,สง่งซ่บุไปเห็นได้ได้ได้๋ดาเดสียย่างไปทางนะัน้นเสีสิอ้อมไปทานผสมนี่การสิทธิ์ผสวของหนาวนี่คือป่าอยังยนี่คือตัวป่าอยัางประเทศ โอ้ธรรมดาธรรมดาฝีมือนี่คือไข่มดแดงเนื้อเนาอ่ะหลอดมันซิดฝีมือเล่นล้วนโอ้ตัวใหญ่ท่ามสม Con phố cáp bay đây, nào mùa nào, ngọt ngam đang kèm pasu tay kèp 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 แสงอุปกรณ์พรกนี้ไปลักได้เบ็ดนั่งพวกนี้ไล่ซดวะนะบรรยากาศเป็นบ้านนะฮะปิ้งปลาเบ็ดเปียกจำพวกเมียดาหนวกหูอยู่บ้านเลยออกมาหาทงนากลางทถงเลยเตีเบ็ดปิ้งปลาบม่อยากว่าอะไรน่ะยกน้ำมันเนี่ยสั่งมันเฮะ บรรยากาศหนองป่าบ้านหนองะลองดูบ้านด้วยนะม,มองครูทุกคนบรรยากาศตอนนี้ตัวป่าใหม่ละน,นี่ครับแก้มครับแก้มขับแก้มเอาจัดการเลยจัดการเอาได้อาได้นาตาหน้าตาโอ้หน้าตา มันจะกาดยินงนองเนะาะใครว่าบบปันไลยแต่บรรยากาศมันให้เลยโ่มไพ่ยังเงินไหมยินไหมน้ำมันเอซังนั่ะมาจากบา้านไทยาจากบา้านนั้นนะเห็นไหมหยึดไว้แล้วนี่ยัง มมาหลอยน,นี้มาได้คนเห็นหูกบเนาะกำลังเร่งทำการคุดคน้นคุดค้นหายกบไปอ้าเจาะเลยจจจจเจาะเลยจอดจอดจอดเฮ้ยถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้วถึกหูแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกะแล้วกละแล้วกละแล้ว พอพอโอ bert, ้ยระวังระวังเห็นหูแล้วเฮ้ยไาไิเอยพอแล้วบนปนปนไป่นละหะน่ะระวังโดดโดดสอยบปได้เด้ขุดแปขุดมาซุดสำเนาโอ้โดดออกซะแล้วเนาะต้องมีนะสองตัวนียเขาขุดวยความบ้าครั้งโดดจุ้มแล้วก็ิสมน้ำนาเลย มามีอมดอกหนาวมึงลงอย่างแค้มึงลงอย่าง <concentrated in those noises> ออกมาแล้วออกมาแล้วตัวหนึ่งครบแล้วยังบ่ตัวเดียววะตัวเดียวตัวเดียวเห็นบ้เห็นบ้เฮียกุล้วนะขัขนก,กูบบ่ <c oughs> อนะขายเช <c oughs> ียงปิดได้ไหมไล่เล่าได้แล้วไล่เล่าไล่เล่า